ถึงพูดถึงไหนแล้วเพื่อน
ไม่ได้พูดว่าอะไร พูดว่าเรื่องนี่แหละแต่ก็ต้องเคลียร์แล้วแหละเรื่องผีก็ไม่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 มันไม่ใช่เรื่องผีเว้ย
ไม่ละ
คือมันไม่ใช่เรื่องผีมันไม่ได้มีผีอะไรเว้ย
ไม่อยากเล่าเพื่อนขอร้องไม่เอาไม่เอาไม่เอาเพื่อนมันมันดูไม่ดีไม่ลบหลู่เขานะ
มัน ไม่เราเล่าได้เราเล่าได้กูคิดว่าเล่าได้แต่ว่าก็ยังไม่อยากเล่าอ่ะ เอาเป็นว่ามันเกี่ยวกับการที่ตาโดนของเข้าอ่ะแล้ว
เออ
เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด
มีมีข้าวไหมครับ
เอาง่ายๆที่ไม่คาดคิดที่
มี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 ครับพี่เลขอะไรครับ
ใครอยู่ตรงนั้นอ่ะจากผมที่ไม่ได้เป็นคนเชื่อเรื่องไสยศาสตร์นะ
เก้าหกเจ็ด
เก้าหกเจ็ดใช่ไหม
ผมแบบ
ขอบคุณครับ
กลัวกลัวแบบตะมันไม่กลับมา
เนี่ยเนี่ย
ไม่กลับมาเป็นคนเดิมอ่ะคือมัน
ขอบคุณครับ
ครับผม
มันเป็นอีกคนหนึ่งเลยที่ ที่ทำอะไรแบบ เออ
จริงๆ
เยี่ยวยืนเยี่ยวกลางแดดใส่กางเกงคือแม่ง โอ้โหคนดูขนลุกอะผมเล่าแล้วผมผมขนลุกอะ ผมขนลุกมากๆอะที่ที่เพราะว่าบ้านผมอะเขาจะเชื่อเขาจะมีปู่ที่ดูแลคือมันไม่ใช่แค่แค่ตาคนเดียวไง
ใช่ครับ
มันมีอีกตัวละครหนึ่งด้วยที่ที่สื่อคุยกับคุยกับปู่ขอโทษให้ตา ก็คือดิว แล้วตาก็เห็นดิวไม่ใช่ไม่ใช่ดิวอะเออแม่งแม่งแม่งเยอะอะ
ขอโทษครับขอโทษครับ
แม่งเยอะมาก แม่งเยอะมาก เพราะว่าดิวอ่ะคือลูกหลานเจ้าของที่นั่นเหมือนกันก็คือปู่เขาจะดูดูดูผมกับดูดิวอะอะไรประมาณนั้นน่ะแหละ คนดูไม่ไม่ไม่มีพระมามีอะไรมาหายหมดเลยนะคนดู จะบอกให้ เรื่องพวกเนี้ย
มันมันมันมีกล้องอยู่เหรอเพื่อน
ไม่เชื่อก็เชื่อมีกล้อง
เชี่ย
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ เอาจริงไม่เชื่อก็ต้องเชื่อใครไปอ่ะ
มึงมีกล้องจริงเหรอ
ก็ใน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 รีสอร์ทมีกล้องอยู่แล้ว
โอ้โหยัดแม่ อย่าอย่าเพื่อนขอขอนั่นแบบกู
เอามึงเห็นดิวเป็นเป็นอะไรอะวันนั้นอะมึงอธิบายแค่นั้นพอ
ไม่ไม่รู้อะกูเห็นมีแค่เส้นผมอยู่ข้างหน้าเฉยๆเขาวางเส้นผมไว้แบบเต็มอะแต่แต่ไม่ใช่เขาอะไม่รู้อะ
เออบอกแล้วว่าไม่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 ได้กวนนะคนดูอันนี้เรื่องจริงนะอันนี้เรื่องจริงเรื่องจริง เรื่องที่
แล้วทุกคนหยุดกินหมดเลยไอ้เหี้ย ใช่ใช่ไหมกูเห็นน้องบอกทุกคนหยุดกินหมดเลยตั้งแต่กูเป็นอะ
คือตาแต่ตาแต่ตาจำอะไรไม่ได้นะผมคนดูมันจำอะไรไม่ได้เลย จำได้บางอย่าง เออนั่นแหละผมเลยแบบเชื่อเชื่อเรื่องพวกเนี้ย
ก็ผม ก็ตามจริงผมจะกลับวันที่สองอะ
จากคนที่ก็อืม
ฮัลโหลครับ
กลับวันที่เท่าไหร่วะเพื่อน ที่มึงบอกไม่กลัวอันนั้นอะที่มึงบอกว่าถ้ากูเป็นอะไรไปอะ
ฮัลโหล
แล้วแม่อะไรอะ
เออแม่ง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 หลอน
หลุดเคเปล่าครับ
แม่งมันไม่ใช่หลอนหรอกก็คือ
ไม่ติดก็ตาม
มันมันมันเขาเรียกว่ายังไงอะ คือไสยศาสตร์อะ มีมีพงมีพระแบบโอ้โหพระกว่าจะเดินเข้าไปคุยกับปู่ได้โอ้โหหลายเรื่องโคตรเยอะ
พี่ครับพี่ชายครับ พี่ชาย
เยอะเล่าไม่ได้หรอกเล่า
ครับ
พี่มีเหล็กขายไหมครับพี่
เล่าไปก็หาว่าผมบ้าอีกแม่งไม่ได้เจอเห็นกับกับตัวเองอะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
เพราะว่าใครมาเล่าเรื่องนั้นให้ผมฟังผมก็ว่าผมบ้าไอ้เหี้ยนั่นบ้าเพราะแม่งไอ้นี่จริง
โอเคครับ
แม่งแม่งไม่เคยเกิดไม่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 คิดว่าจะเจออะไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นอะ
เออผม เอาเอา
เอางี้เอางี้เดี๋ยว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 ถ้า เดี๋ยวถ้า มีจากกล้องให้ผมผมให้เขาเอาเอาลองดูให้หน่อยว่ามีมีไอมีคลิประหว่างนั้นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าแบบ อยากเล่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแล้วกัน เดี๋ยวเล่าไปตอนนี้มันไม่เชื่อกูเถอะเพื่อนโดนด่าเปล่าไอ้เหี้ยหาว่าเราบ้าหาว่ากูบ้าอีกเพราะว่ามึงก็จำได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ทุกคนเห็นหมด ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นที่กินกันอยู่เห็นหมด ก็
มีทำไมถึงมีกูเป็นแค่คนเดียววะไอ้เหี้ย
เออหลาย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 อย่างหลายอย่าง
หนูเชื่อ
ก็ก็ เออแม่งแม่งเอาเป็นว่า คือมันหลายปัจจัยอ่ะคือเอาเป็นว่าคนคนดูลองนั่งพับเพียบดูไอ้ตะนั่งพับเพียบตั้งแต่เจ็ดโมงนะ มี
ใช่เหรอกูนั่งแต่เจ็ดโมงเลยเหรอเพื่อน
มีร่มนะ มีร่มนะมีมีมีกำแพงมีร่มแต่ไม่นั่งในร่มนะไปนั่งกลางแดดตั้งแต่เจ็ดโมงยันบ่ายสี่พับเพียบ กราบกราบอย่างนั้นอ่ะกราบแบบนั้นอ่ะ แล้วก็พูดอะไรไม่รู้เรื่องอ่ะ จะมาขอขมาแล้วแล้วดิวอยู่อีกห้องนึงอ่ะอยู่ห้องโคตรไกลเลยผมก็เดินไปเดินมาดิวผมก็ไปนั่งอยู่กับดิวดิวดิวก็หยุดขึ้นมาว่าพี่คิงบอกพี่ตานะว่าถ้า
ไม่มัน
ถ้าสาบานอะไรอย่าอย่าพูดพร่ำพูพร่ำพร่ำเพื่อต้องทำให้ได้นะ คนลุกกันทั้งห้องตอนนั้นที่มีห้องมีอยู่ประมาณสี่ห้าคนเพราะที่เหลืออยู่ข้างหน้าบ้านอยู่ข้างหน้าบ้านหมด คนดูลองดู ไม่น่าใช่ละอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ดูคนดูนะคนที่พิมพ์อ่ะเดี๋ยวกูเอาให้ดูแล้วตอนพามา ไอ้ตานอนนอนนอนแบบนอนคว่ำพนมมือกราบหลับ โอ้ยผมบอกให้ว่า เล่าไปเห็นปะเนี่ยเดี๋ยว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 กูเดี๋ยวเดี๋ยวกูไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวกูหายบอกให้เขานี่ส่งแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้ดูเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ดูเนี่ย พิมพ์หาเขาแล้ว นะนะตาเปิดให้ดูก็ได้กูพิมพ์ไปแล้ว
สวัสดีครับ พี่แจ๊ค
ยอดมึงจะเอาของเก่าทำอะไรวะ
ส่งอะไรเพื่อน
ส่งกูพิมพ์หาพี่มิมไงบอกว่าให้เขาถามให้หน่อยถามให้หน่อยว่ามี
มึงแอบย่องไปหาน้องดิวตอนกลางคืนใช่ไหมมึงเลยโดน
ได้มีมีกล้องเห็นมึงตรงแต่น่าจะเห็นแต่ไม่รู้กล้องจะมีปัญหาไหมแต่ว่าคิดว่าน่า
กูว่าใช่นะ
น่าจะมีสักตัวที่ที่ที่จับได้
มึงแอบย่องไปหาน้องดิวกลางคืนใช่ไหมมึงเลยโดนกูว่าใช่นะ
คนดูครับเอาง่ายๆตอนนั้น อะ
The Ghost
แค่ดิวอะต้องการคุยกับตาในห้องสองคนอะ คือต้องการเป็นตัวกลางสื่อให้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 ตาคุยกับปู่ ตาเดินเข้าไปรอบแรกตาหีฮูฮูเดินออกไปที่เดิมแล้วก็ไปกราบเหมือนเดิมแล้วใครไม่ว่าจะผมแม่ตาแม่ผมบอกให้ตาเข้าไปคุยกับดิวแค่เข้าไปคุยกับดิวอะ แค่เข้าไปคุยกับดิวแม่งเรื่องจบอะไอ้ตาไม่ยอมไปคุยอะ จะรอปู่ตรงนี้ จะรอปู่ตรงนี้ อยู่อย่างเงี้ยโอ้โห เนี่ยเล่าไปก็เนี่ยแหละเดี๋ยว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 กูเดี๋ยวกูมีรูปอะไรทุกอย่างครบเดี๋ยวกูจะมาเล่าให้ฟังแล้วกัน จริงๆกูบอกให้ มึงไม่เชื่อมึงกูก็ไม่เคยเชื่อเหมือนกันกูเองก็ไม่กูเชื่อกูไม่เชื่อนะแต่กูไม่ลบหลู่นะกูไม่ลบหลู่จนกูเห็นกูเชื่อแล้วกูเชื่อแล้วว่ามันมีอยู่จริงๆ
คิงพูดขนาดนี้เขา
แต่ปู่ปู่ที่รีสอร์ทผมอะมีผมอะเคยเคยไปดูปู่แม่พาไปดูปู่แล้วแม่แล้วแล้ว ไปไปไปดูเกี่ยวกับคนเล่นแบบเข้าเข้าเข้าของอะเออแล้วผมอะสมัยก่อนตอนผมอยู่ขอนแก่นอะผมอะชอบไป ผมไม่บ้านผมมันอยู่ไกลจากขอนแก่นไงผมว่าชอบไปดูมวยถ้าใครได้แบบได้คือตู้มวยอ่ะนึกออกปะเล่นพนันอ่ะดูดูมวยอ่ะแล้วผมว่าชอบขับรถไปคนเดียวอ่ะ
ที่ไหนตู้มวยขอนแก่นมีด้วยเหรอ
อ่ะเดี๋ยวกูจะเท้าความให้ฟังก่อนอ่ะมีมีทุกที่แหละในประเทศไทยอ่ะเพราะว่ามันดูจากช่องเจ็ดช่องสามใช่ไหมล่ะกูชอบไปดูมวยแล้วตอนขี่ไปขี่กลับอ่ะ
อ่ะ อ่ะ
กูขี่กลับอ่ะกูอ่ะเวลากูได้มวยเนาะแบบได้แบบห้าหมื่นเป็นอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะได้แล้วกูจะมีความสุขแล้วกูก็จะขี่รถเปิดเพลงแบบคนเดียวดังๆอ่ะแล้วก็ร้องเพลงดังๆอ่ะนึกออกปะอ่ะแล้วกูไปดูกูไปดูหมอหมอหมอดูเกี่ยวกับปู่หรืออะไรเนี่ยแหละ
อ่ะ
อ่าเขาก็บอกว่า เขาเข้าปู่ที่ที่อยู่บ้านกูเขาบอกว่าไอ้คิง กูไปปกป้องมึงนะแต่ว่า มึงขับรถกลับอ่ะมึงเปิดเพลงเบาๆแล้วเราแหกปากเบาๆหน่อยกูรำคาญอ่ะกูไปคนเดียวอ่ะแม่กูยังไม่รู้อ่ะมึงนึกออกไหม
เออเออ
อ่ะมึงเป็นใครมึงมามึงมารู้จักกูไอไอหมอคนนั้นเป็นใครนึกออกไหมมันคือปู่ที่บ้านอ่ะกู เขาว่าดูแลมานานมากแล้วแล้วเขาก็มาเข้าตาเพราะว่าตาไปเยี่ยว ไปเยี่ยวข้างๆรีสอร์ทเพราะว่าในห้องตอนช่วงนั้นอ่ะห้องมันเต็มหมดแล้วเวลาจะเยี่ยวมันต้องเดินเข้าไปห้องสามนึกออกไหมเพื่อนจำได้ปะ
เออเออกูจำไม่ได้เลยกูยังกลัวอยู่เลยเนี่ย
อ่ะคือห้อง ห้องที่กินกันอ่ะ เออแต่ว่าตอนที่ตาโดนเข้าอ่ะตาก็เดินไปขอขมาตรงนั้นนะตรงเยี่ยวเรื่อยๆโอ้โหหลายเรื่องคนดูเยอะ เยอะ ไปถึงเรื่องตาเยอะถ้าเล่าไปก็นั่นแหละอย่างที่ผมบอกแหละไม่มีใครเชื่อหรอก ไม่มีใครเชื่อหรอก เดี๋ยวกูเดี๋ยวเดี๋ยวกูขอในกูขอคลิปอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวรอเขาตื่นเดี๋ยวกูขอคลิปเดี๋ยวกูเอาให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเล่าให้ฟัง
ทำไมคนคนคนอื่นกันนั่งนั่งกินสังสรรค์ทำไมกูมีกูเป็นคนเดียววะไอ้เหี้ย เขาเลิกกินกันหมดเลยเหรอเพื่อนตอนนั่งกินกันอยู่อะ
ก็เลิกกินกันหมดอ่ะนุกก็ร้องไห้ตั้งแต่เช้ายันเย็นอ่ะ ก็มันก็ตามันพูดว่า
ถึงเย็นเลยเหรอวะ
ตามันพูดว่านุกตาจะไปแล้วนะแล้วแล้วผมก็นั่งฟังอยู่นึกออกว่าฝากดูแลแม่คือแบบ โอ้คนดูผมบอกให้ว่าแม่ง หลอน
ทำอะไรครับพี่ปืน
หลอน
เมาแล้วหลอนผมไม่ได้ผม
ไม่ไม่คนดูมันไม่มัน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 เมาแล้วหลอนไหมมันมันมันอันนั้นมันด้านวิทยาศาสตร์แต่ว่าไสยศาสตร์มีทั้งพระมาอะไรมาแล้วหายอ่ะมันหลายปัจจัยเว้ยคนดู
โทษครับโทษครับ
มันหลายปัจจัย ผมก็ไม่เชื่ออย่างที่ผมบอกเลยผมผมผมไม่เชื่อแต่ผมไม่ลบหลู่แต่ตั้งแต่วันนั้นที่เกิดขึ้นอ่ะผมเชื่อแล้วผมเชื่อมา
พี่ตอนเหรอ ใช่เหรอขอโทษครับ
เออใครไม่เคยเจอมึงไม่รู้หรอกเดี๋ยวถ้ามึงได้เจอกับตัวมึงจะรู้เองเว้ยหรือว่าเจอคนรอบข้างมึงอ่ะมึงจะรู้เองเว้ยว่า ว่าของแบบนี้มันมีจริงๆมันมีจริงๆ
อ้าว ชิบหายละพี่ข้าวอยู่รถแป๊บนึง
โอเค
ยูนิโคมันนี่
ไม่ใช่ผมก็เห็นกูกูกูยังไม่อยากอะกูกูหลอนห้องอ่ะ กูยังไม่อยากไปเลยรีสอร์ทอ่ะตอนเนี้ยแม่งเจ้าที่แรง เบียวชบาแก้วเปล่าเบียวพ่อมึงอะไม่ใช่เนี่ยมันเพื่อนมันบอกแล้วมันไม่มีใครเชื่อไหมเนาะ
ครับ
ก็บอกเออก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ
ใช่เห
เนี่ย
อันนี้ไหมนี่
รอวะกู
อ่ะเอางี้ตั้งแต่คุยกันตอนนั้นอ่ะกูพิมพ์ไปหาเขาแล้วอ่ะมึงลองดูดิอ่ะ
กูยัง กูอยู่ยันเย็นกูอยู่ยันไม่กูอยู่
อ่ะมึงให้คนดูดูดิ
โหลครับพี่โหลครับ
ยันเย็นเลยเหรอเพื่อน
เขาก็หลอก
โหลครับ
อ่ะมึงก็ให้คนดูดู
เฉยๆเออ
ตั้งแต่เจ็ดโมงอะนะ
หลอกเฉยๆอันนี้ล้อหลอกนะ
เออมึงก็ให้คนดูดูเนี่ยกูพิมพ์ไปแล้วเดี๋ยวรอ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 ว่าว่าเขามีกล้องตรงนั้น
ฮัลโหลครับพี่ขอถ่ายรูปกับพี่หน่อยได้ไหมครับ
อ่าได้ได้
หรือเปล่าแต่มันต้องมีแต่มันต้องมี
พี่มาลีปลอบใจไอบุญหน่อย
เออ
เขาบอ
ครับ
ใช่เออ
กว่าแป๊บนึง
ไอบุญโดน
อันนี้อันนี้อันนี้อัน
อ่ะเขาพิมพ์บอก
นอกใจอีแหม่ม
นี้อันนี้อันนี้คือขึ้นเสียงมีอะไร
พี่มาลีสุดหล่อ
อ่ะเดี๋ยวกู
หรือเปล่านี่
ขอถ่ายรูปด้วยนะครับขอบคุณ
แต่กูมีคลิปในโทรศัพท์ตอนน้อง
ก็
ครับ
ดิวอยู่เดี๋ยวกูให้มึงดู
ก็อะไรคาไว้ในใจหรือเปล่า
อ่ะดิวดิวนั่งแบบไหน เอาเป็นว่ามึง ร้องไห้กันหมดอ่ะ
พี่มาลีครับ
เออร้องไห้กันหมดอ่ะแค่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 นั้นพอ
เขาไม่อยู่ครับเขาบอกว่าแป๊บนึง
ไม่เชื่อมึงก็
อ๋อโอเคครับ
ไม่ต้องเชื่อ
แต่กูงงเนี่ยมันถึงบ่ายเลยเหรอเพื่อน
แต่กูกูกูแบบ
ถึงเหรอบ่าย ตั้งแต่เจ็ด
บ่ายสาม บ่ายสามพระบอกว่ามึงจะจบที่บ่ายสามแล้วมึงก็ลุกขึ้นจากนั้นก็มึงมึงมึงก็ไปนอนแล้วตื่นมามึงก็เริ่มดีขึ้น
ต้องให้มันเปิดเกิดขึ้นกับครอบครัวมันครับจะรู้พี่แต่ผมเชื่อ
นั่นไงปู่เขามาปกป้องน้องดิวเพราะ
อ่ะเนี่ย
มึงต้องคิดอะไรแน่ๆพูดมาตรงๆ
ดิวสื่อกับปู่ดิวนั่งอย่างเงี้ยดิวก็บอกว่าไม่รู้ดิวดิวดิวลุกไม่ได้อะสามชั่วโมงเหมือนกันอ่ะ อ่ะก็ลองลองส่งลองให้ลองให้ดูดิวนั่งอย่างเงี้ยสามสี่ชั่วโมงเหมือนกัน นั่งโดยที่นั่งทำไมอ่ะถ้าดิวนั่งทำไมอ่ะ
อืมจะรอทำไมนี่
โอ้แม่งหลายปัจจัยคนดู ลองเปิดให้คนดูดูดิอันนี้มีอันนี้เป็นคลิปนะอันนี้เป็นคลิปนะแต่ว่าอันนี้กูแค่แคปแคปให้ดูเฉยๆ
เปิดแล้ว เอาไปเขีย อ๋อ
ดิวนั่งอย่างเงี้ยแล้วก็พูดแบบแปลกๆกับผมอะ แล้วก็ตะแม่งไปขอขมาข้างหน้าดิวพูดกับผมในห้องอะคือมันไม่มีทางได้ยินกันแล้วผมก็รีบวิ่งออกไปดูแม่งขอจริงบอกจะให้เงินให้ช้างสุดท้ายแล้วทำหมดแล้วนะ ให้ทำหมดแล้วทำหมดแล้ว
ใช่แต่แต่ไม่ต้องไอ้นี่นะแต่อย่าควักอาวุธแค่นั้นอะต่อยได้
กูบอกมึงแล้วอย่ายื่นถุงเคให้ไอคิงพากันหลอนพากันหลุด
คนไรตั้งนั่งตากแดดเจ็ดชั่วโมงไปเรื่อย
เออก็แล้วนั่นแหละก็เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูถ้ามันมีนะ
คนไรนั่งตากแดดเจ็ดชั่วโมง
เออโซนโซนพาพาคนไหนของร้าน
ถ้าไม่มีก็ ก็ได้แค่เล่าไปแต่เอาเป็นว่ามึงไม่เชื่อมึงก็ไม่ต้องเชื่อ
ชบาแก้วเพื่อนเปล่า
กูก็ไม่เคยเชื่อ จนตอนเนี้ยกูเชื่อแล้ว กูเชื่อแล้ว กูเชื่อแล้ว เนี่ยหรือมึงเอาเรื่องเนี้ย ไปถามเลยนะไอ้เปียกไอ้หลังไอ้บูไอ้ดุยมึงลองไปถามได้เลยว่าจริงไหมเนี่ยจากพูดตอนเนี้ยแบบแบบที่กูพูดจริงไหมหรือใครก็ได้ที่ไปวันนั้นอ่ะมึงถามได้ทุกคนเลยว่าจริงไม่จริง
ใช่หรอ ร้านมันสามสิบไม่ใช่หรอ
เพราะเห็นกันหมด
ว่าเขาเขาแค้นเขาไม่มีที่ลง
พี่ตอดพี่ตอดพี่สวัสดีพี่
คนดูมันไม่ใช่เรื่องเล่าเรื่องหลอนอย่างเดียวเว้ยคือตะมันนั่งพับเพียบอะกลางแดดอะ แล้วยกแล้วไหว้ไหว้ศาลอะแล้วก็พูดแต่เรื่องขอขมาขอขมา
ใช่ใช่ใช่ สวน สวนได้ต่อยสวนได้ถามพี่โนมาแล้ว
คือมัน เออแม่ง แล้วตาบอกอย่าเอาพระมาพระมาก็เดินพระเดินวนห้องที่ดิวอยู่อะเข้าไม่ได้กว่าจะทำกว่าจะทำพิธีเสร็จกว่าจะอะไรโอ้โหย โอ้ พูดแล้วก็ เหนื่อยอะ
เออมึงลองขอกล้องเขามาดูดิกูกูอยากเห็นตอนนั้นว่ะ
แต่ถ้าเขามีอาวุธก็ไอ้นี่เลยนะ
ใช่
กูก็ก็รอเขาเขานอนกันหมดแล้วรอแกตอบอะรอแกถามให้พรุ่งนี้เช้าอะ
ก็แถบส่งทีซีได้ ทำได้หมดทำได้หมด ระวังรถล็อกเอ้ยรถโดนรถหลุดด้วยนะแบบมันจะเอาไปมันจะเอาไปจูนอ่ะ
ล็อกห้องเปล่าเขาเขาไม่ได้เออก็ก็แล้วแต่แม่มึงอะกูมึงไม่เชื่อกูขอให้มึงเจอ
เออ
ใช่ใช่
แต่ว่า ไม่ได้อยากให้มึงตายนะขอให้มึงลองเจอสักครั้งกับคนข้างข้างตัวแล้วก็โอเคขอขมาแล้วก็จบอะ
อย่าไปเล่นสงครามประสาทไปเลย
กูจะบอกให้ว่ามันมีจริงๆกูกูก็เป็นคนด้านทางวิทยาศาสตร์มา
ประสาทกว่า
ตลอดไม่เคยไม่เคยเคยเห็นเรื่องพวกนี้ไม่เคยเห็นน่ะ ไม่เคยเห็นน่ะ
พี่มาลีปลอบใจไอบุญหน่อยครับ
จริงไม่เคยเห็นคนหลุดหรือไง
มันโดนนอกใจอีมง
เฮ้ยกู
พี่มารีปรับใจไอ้บุญหน่อยครับมันโดน
ก็อยู่กับวงการพวกนี้มา
อะไรนะ
มันไม่ใช่การหลุด เดินไปขอขมาที่เยี่ยวเดินไป
ก็ถ้ามันร้อนก็แสดงว่าเราบัฟไง
นั่งพับเพียบยกมือกราบไหว้อ่ะ ควยมัน
ก็ก็ก็ถ้าแบบมันมันรู้ว่าเออมันโง่อะไรเงี้ยมัน
มันไม่เออช่างแม่งกูไม่เล่าแล้วไอ้เหี้ย กูเล่าไปก็หาว่ากูบ้าแต่เอาเป็นว่ามันมีจริงอ่ะ
ก็ เรา ถ้ามันคิดไม่ได้ก็ไม่ได้บัฟไง
จะเชื่อกูไม่เชื่อแล้วแต่มึงเลยคนที่เชื่อก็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 อย่าไปทำอะไรที่ที่แปลกหน้านะขอร้องเลยมึงอย่าไปยุ่งอะไรมึงไปเที่ยวอะไรก็ทำให้มันถูกต้องจริงๆมัน มันเกิดขึ้นจริงๆมันเกิดขึ้นจริงๆ
อะไรเนี่ย
รอดูเลยกล้องจะดูไม่ได้แต่รอดูแต่ดูเวลาอื่นได้เชื่อคำผม
ครับพี่มาลีครับ
เฮ้ยมึงเลือนอะไรเนี่ย
แต่เป็นว่าพระมาแล้วพระแล้วตาก็หลับไปนอนแบบกราบอยู่นะ
อืม
นอนแบบยืดขาออกไปแล้วก็กราบนอนแบบคว่ำกราบแล้วก็หลับไปท่านั้นเลยกลางแดดร้อนๆเลยแต่ว่า
ลองลองถามพี่เอ็มไอโซนอ่ะเนี่ยพี่เอ็ม
มันมีร่มที่ที่ยกช่วยกันยกมาเอาไปให้ตาเพราะมันไม่ลุกไปไหนเลย
ไอโซน โซนลองรวมตี้อะไปงานร้าน
แล้วหลับปุ๊บก็ตื่นมาก็โอเค ตอนแรกจากไม่เข้านอนไม่อะไรก็เข้านอนตื่นมาก็ ก็ยังแบบ อื่นๆอยู่แต่ว่าทุกอย่างก็ก็ยังปกติจนทุกตอนเนี้ยยันตอนเนี้ยอะ ก็ยันตอนเนี้ย เอาเป็นว่ากูกูไม่คนที่ไม่เชื่อก็แล้วแต่แต่ถ้าคนที่เชื่อก็เวลามึงไปต่างที่ต่างแดนน่ะก็ทำอะไรให้มันถูกต้องแล้วกันมันมีจริงๆเพราะว่าผมก็ไม่เคยเชื่อผมก็ไม่เคยเชื่อ
เมาเมาจน
จนเห็นในกับตาแล้วก็ตกใจแล้วก็ สุดๆอะ ถ่ายคลิปบ้าอะไรอะมันเป็นความเป็นความตายตอนนั้นไม่มีใครกล้าถ่ายคลิปหรอกคุณดู แต่ว่าถ้ากล้องจากกล้องวงจรปิดเดี๋ยวต้องรอดู เดี๋ยวแบบ
ไม่ผมอะก็นั่งกินนั่งกินอยู่อยู่ด้วยกันกับพวกเพื่อนนี่แหละแล้วทีเนี้ยผมไม่รู้ว่าผมเป็นตอนไหนผมจำไม่ได้อันนี้ไม่ได้แกล้งนะเว้ยผมไม่รู้ว่าผมเป็นตอนไหนเลยใครจะเป็นนี่เพื่อนก็บอกว่าไปนั่งได้ยังไงตากแดดอะอันนั้นผมยังไม่รู้เลยผมกลับวันวันที่สี่วันที่ห้าเพื่อนบอกว่าอยากให้ผมมาหายดีก่อนไปหาหมอนะ
ที่บ้านน้องตะก็แรงนะ บางทีเห็นผ่านกล้องไม่กล้าโดบอกเดี๋ยวหาว่าลอน
เอาจริงๆผมพูดแป๊บนึงนะครับคุณแป๊บนึงนะผมขอเวลาห้านาทีได้ไหม
อืมโอเคค่ะ
เอาจริงๆผมพูดจริง
เออเอาเป็นว่าผมเข้าใจผมรู้จักคนหลอนนะหลอนจากยาผมรู้แต่ว่าของไอ้ตั้มมันไม่ใช่การหลอนจากยาเพราะว่ามันมีที่มาที่ไปและมันมีจากดิวด้วยที่
ใครอยู่ข้างหลังพี่มาลีหรอครับ
มันมีหลาย
ไอเกต
ทุกคนเห็นกันไหม
มันมีหลายเรื่องที่ปฏิปต่อกันเข้าเข้าเรื่องเนี้ย ตาก็ไปเยี่ยวก็ไปขอขมา
ไอเกตไงเอาเกตไปด้วยดิเกตอยากเล่นด้วยอะ
คือนั่งกราบคือแม่งมันมีหลายตัวละครผมมันเป็นคนที่ต้องมีหลายปัจจัยถึงผมจะเชื่อเรื่องพวกเนี้ย
ไหว
มึงไม่เชื่อกันแล้วแต่มึงแต่ว่าคนที่เชื่อก็มึงไปไหนก็
มีแค่นี้ก็ไหว
ๆมันบอกว่าเราไปทำคลิปแกล้งผีเข้ายี่สิบสี่ชั่วโมงดูดิ
เออเอาเออเอาเอาเอาเป็นว่าคนที่ไปเที่ยว
โอ้
ไม่ก็เล่นร้านเดียวไปตีไปไปไหน
ก็เราก็ไปเที่ยวต่างที่ต่างแดนมึงมึงทำอะไรมันถูกต้องแล้วกันมันมีอยู่จริงแค่นั้นพอ
ไม่เล่นไม่เดี๋ยวเดี๋ยวโดนบัฟอีก
งั้นที่มึงพูดกันอย่างนั้นนะไอ้เรื่องเล่าโดดเกินมึงก็คิดว่าเขาแต่งเรื่องมาถูกไหมล่ะ
รู้ได้ไงไม่รู้รู้จักชื่อได้ไงก็ไม่รู้อ่ะ อยู่ๆโดนเรียกเลยอ่ะอีเซล่ามันเรียกเลยในบ้าน
มันเล่าไม่ได้มันก็โดยรวมมันก็ประมาณนั้นแหละคนดูมัน
เรื่องจริงครับผมเคยโดนของใคร
มันต้องเห็นภาพ
เออไม่รู้
ไม่เคยโดนไม่รู้
ด้วย
ไม่รู้นะว่าใครอ่ะ
ทรมานมาก
ผมว่ามีคลิปจาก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 ของผมมีอยู่บ้างแ
ติดตาม
เรื่องจริงครับ
ต่มันไม่ได้เห็น
ช่วงตอนไหนครับ
ผมเคยโดน
ขนาดนั้น
นานาโก
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเพราะว่าเป็นอุทาหรณ์ด้วยสำหรับคนที่แม่งไปเที่ยวแบบแล้วแบบไปเลื้อนไปอะไรอย่างเงี้ยไปทำอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะ
โอ้โหเฮียกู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 
แต่ว่าแต่มึงก็ขอขมาเขาแล้วไงเขาก็ให้มึงแล้วนี่ไงมึงก็กลับมาเป็นคนเดิมแล้วนี่ไงเหลืออะไรอะเหลืออะไรนะ
ใช่ เหลือช้างใหญ่
เหลืออะไรวะเหลือช้างใหญ่เออช้างใหญ่ก็ไปน่าจะทำให้แล้วเพราะมึงสั่งไว้แล้ว
ใช่
ร้อยหมดแล้วอันนี้ไม่จริงก็แล้วแต่มึงอะกูไม่รู้อะใครที่เชื่อก็เชื่อใครไม่เชื่อก็ก็ลองดูลองท้าทายอำนาจมืดดู
หลวงปู่คิงวัดชิงกะเบลเอาไม่อยู่
<laughs> แล้วทีนี้มึงอยู่กับกูยันยันยันเย็นเลยไหม
เอางี้เอางี้เนี่ยไอ้ใครอยู่กับมึงบ้างมึงเรียกมาว่ามึงมึงมาเรียกเลยมึงไปเรียกให้มันพูดเลยว่าตานอนตานั่งนั่งท่าไหนแล้วให้มันทำให้ดูอ่ะมึงเนี่ยในบ้านมึงกับตาเรียกมันมาเลยอ่ะพี่นอนท่าไหนวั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 นหลังปีใหม่
มีมีแค่ มีแค่ไอ้ดุยเลยดิ
อ่ะ อ่ะถามเรียกดุยมาดิถามไปดุยดูว่าตานอนท่าไหนให้
ไอ้ดุยเข้าทีเอสมาดิดุย
ไม่ไม่ไม่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ดุยเข้าทีเอสมา
ไอ้ดุยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูว่าจะจริงไหมว่าตานั่งนั่งท่าไหน นั่งแล้วให้มันนั่งให้ดูในกล้องแล้วทำแบบไหน
มันนั่งขับรถอยู่ดิมันขับรถอยู่ ขับรถมันมีไอ้พวงมาลัยอะไรของมันนะมันขับรถอยู่เข้ามาทีเอสดิ
บอกเข้ามาแป๊บนึง
พี่คิงบอกเข้ามาแป๊บนึง
บ้านพี่อะเคยเห็นนะ
ไม่ได้นัดคนดูไอ้ดุยก็อยู่กับไอ้ไอ้ดุยก็อยู่
ตอนนั้นมันเดินแก้ผ้ามาเลยหลังประตู
ดุย
ไม่ได้ยินนะ ไอ้ดุย
โหลครับพี่
อ่ะดุยดุยดุยฟังพี่นะดุยมัน
ผมเวลาคุบเด้งแป๊บนึงนะ
จำวันที่พี่ตะ ของขึ้นไอ้ปู่เข้าได้ปะมึงนั่งให้ดูหน่อยว่าตะนั่งท่าไหนกลางแดดอยู่ท่าไหน อ่ะ
ได้พี่
อ่ะจอใหญ่
ลองลองดูลองดูลองดู
นั่งท่าไหน
เออผมจำได้หมดอ่ะผมอยู่ที่นั่งแบบ เห็นไหมอย่างนี้เห็นไหม อ่ะอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็อย่างนี้อย่างเงี้ย
หมอกลับโรงพยาบาล
หมอก่อนโรงพยาบาล
น้องต้อง
ดูมันว่ายดิ
เลยครับมือมือมืออ่ะแต่พี่มันลงแบบแปะอย่างเงี้ย
ทำบุญบ้านพี่ไม่ได้ปั่นแอดเฟซพี่มาได้พี่ดูเรื่องพวกนี้
อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
ถูกต้อง ถูกแบบผมไหมล่ะมันนั่งอย่างเงี้ยตั้งแต่เจ็ดโมงยันบ่ายสองบ่ายสามอ่ะ
เออ คิงบอกถูกต้อง
จนมันหลับอ่ะหลับอ่ะหลับท่าไหนให้มันทำให้ดูไอ้ตาหลับท่าไหนอ่ะถามมาดิถามไปดูดิ
ไอ้มันทำให้ดูแล้วมันทำให้ดูแล้วเมื่อกี้ไง
พี่หลับท่าไหน ถ้าหลับถ้าหลับถ้าหลับท่าไหน
ไอ้ไอ้ดุยท่าหลับท่าไหนดุย พี่คิงฟังถาม
ถ้าหลับก็เมื่อกี้แต่ยาวเลยเนี่ย
เนี่ย
ถูกต้อง กูก็บอกแล้วว่ามันแต่จะเชื่อไม่เชื่อก็นั่นแหละนั่นแหละ
อย่างนี้หลับก็อย่างนี้เลยอย่างเงี้ยเนี่ย
เนี่ยมันหลับให้ดูละ คิง
ฮะ
มันหลับให้ดูแล้ว
เออ
บอกพี่คิงไปเล่าในเดอะโกดทีครับพี่
เฮ้ย
อ่ะมึงลองเรียกนุกมาก็ได้ว่านุกนั่งอยู่กับมึงจริงไหม
มาลีเรื่องน่าสนใจมากๆ
พี่อยู่เลเบลอะ
แต่ว่าทุกอย่างขอเข้ามาหมดแล้ว
บน
ทุกอย่างคือ ทุกอย่างมันมันดีแล้วอ่ะตอนเนี้ย
มันบอกว่าหลับจริงเหรอกลางแดด
เออกูขี้เกียจคุยแล้วไอ้เหี้ยเอาเป็นว่านั่นแหละก็ คนที่ไปเที่ยวก็ระวังกันด้วยเออทำอะไรให้มันถูกที่แค่นั้นเอง
คนทำไมคนมาหลับกลางแดดไม่ได้เหรอวะ
คือมันไม่ใช่ผีเว้ยมันมันมันเรื่องพวกนี้ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรผมไม่รู้
เนี่ยผมได้สายสิญจน์มาจากบ้านคิงน่ะ
เอาเป็นว่าใครเคยเจอก็ก็น่าจะเชื่อกับเรื่องพวกนี้แต่ถ้าใครไม่เคยเจอ ถ้าผมเอาว่าถ้าผมไม่เคยเจอ
ใคร ใครบ้าหลับกลางแดด
ใครมาเล่าผมก็ไม่ฟัง
มันบอกใครบ้าหลับกลางแดด
เออก็กูก็ไม่รู้ไงก็ก็ถึงบอกไงว่ากูถ้ากูไม่เคยเจอกับเองอ่ะตัวกูเองอ่ะ ใครมาพูดกูก็หาว่าไอ้เหี้ยนั่นอ่ะบ้า
<laughs>
เออกูถึงบอกเรื่องเรื่องพวกเนี้ยเล่าไปอ่ะเขาจะหาว่าเราบ้างั้นผมก็ทำคลิปเล่าไปแล้วดิคนดูเรื่องเนี้ยทำคลิปเล่าไปเป็นล้านวิวอ่ะแต่ผมไม่มียังไม่รู้ไงว่ามัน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 ควรหรือไม่ควรหรืออะไรเพราะว่ามันคือไสยศาสตร์มันคือแม่ง แค่แค่มาเล่าให้น้ำจิ้มน้ำจิ้มอ่ะแต่มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับไอ้นี่เลยเพราะกินเหล้ากัน แล้วคนที่ผมก็อยู่กับวงการไอ้พวกยาเสพติดเนี่ยก็มีเพื่อนมีอะไรเรารู้จักคนที่หลอน แต่เนี่ยมันไม่ใช่เป็นการหลอน จำได้ทุกอย่างแต่พูดวนอยู่กับศาลอยู่ศาลตายายอยู่นั่นแหละ ไปขอเข้ามาอยู่จุดนั้นเออไปเออแต่แต่ทุกอย่างมันดีแล้วไงทุกอย่างมันโอเคแล้ว
แพรพี่นุกมามาอะไรพี่นุกอะไรโซ
จากคนจบเอกวิทยาศาสตร์มาลีตัว
เคยเห็นในคลิปเปาเยี่ยมบ้านน้องรู้เลยว่าบ้านน้องไม่ธรรมดาไม่ปั่นแต่เป็นห่วง
ตัวเองว่าตัวเองทำอะไรรู้ตัวตลอด มันกำลังชอบใจดูพฤติกรรมอะไรของมึงว่าจบเอก วิทยาศาสตร์ มึงไปจบแต่ไหนนี่
บอกพี่ไปเล่าในเทโกสเลยเรื่องสนุกจัด
เอาเป็นว่ามัน
โอ้
มัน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 ความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกันใครเคยเจอก็จะเข้าใจแต่ใครไม่เคยเจอก็ไม่ไม่มีทางเชื่อผมหรอก
กูกูกู กูเคยกูกูกูคงมานั่งทำแบบแสดงแบบนั้นแล้วรู้อย่างนั้นกูกูจะมานั่งทำจนเช้าเนี่ย ถึงเช้านะ
พามาสองรอบอะ พามาสองรอบอะ
มาสองรอบเลยเหรอ
เออพามาสองรอบ น้ำลายยืดเยี่ยวใส่กางเกงอะ ตาแบบไม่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 ลุกไปไหนเพราะว่ารอปู่ออกมาคุยอะ แต่ปู่อะอยู่กับดิว ตาก็ไม่ยอมเข้าไปคุยกับดิวแค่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 เข้าไปคุยตาก็ไม่เข้าไป ก็บอกพูดอยู่นั่นแหละจะรอปู่ตรงนี้ขนาดผมเข้าไปนะก็อารมณ์เสียใส่แม่เข้าไปก็จะรอปู่ตรงนี้ ไม่เข้าไปอ่ะเออ พูดไปอ่ะแม่งหากูบ้าอีกไอ้เหี้ยคุย
ใช่เหรอวะ มึงดูเสียงมึงดิจะรอปู่ตรงนี้
ก็มึงพูดอย่างนั้นเลยมึงมึงพูดแรงกับกับกับทั้งแม่กูทั้งพ่อทั้งทั้งแม่มึงทั้งกูทุกคนไปคุยไม่คือมึงไม่เข้าอ่ะเพราะว่ารอบแรกมึงเข้าไปมึงบอกมึงมึงไม่ได้เห็นเป็นดิวอ่ะเออมึงก็ไม่เข้าอีกเลยอ่ะแต่ดิวอ่ะอยู่ๆดิวก็อยากคุยดิวบอกว่าพาพี่มารีมาคุยกับหนูหน่อยสองคนดิวไอ้ตั๊กก็ไม่เข้าไปแม่งแม่งแม่ง เออกูขี้เกียจเล่าแล้ว
เออเออหาคลิปให้มันได้ไหม
ก็ถ้ามีอ่ะ
กูก็อยากเห็นตัวกูเหมือนกันในตอนนั้นอะ เพราะกูก็ไม่รู้เหมือนกันอะ ตบ บี ห้า เปล่า บี ห้า พ่อมึงอะ บี ห้า
ยากคือเหี้ยอะไรก่อน
กูก็ไม่รู้ บี ไฟ อะ
เหี้ยอะไร
ไอ้นั่นปกติของตาอยู่แล้วน้ำลายยืดเยียบใส่กางเกง
ไอ
เป็นเรื่องปกติ
เออนั่นแหละพอแล้วเอาว่าเอาว่าเรื่องที่ผมเล่าอ่ะถ้าเป็นเรื่องที่ไม่จริงเนี่ยขอให้ผมขับรถออกไปอ่ะโดนรถชน
จริงพี่ผมยังเคยเป็น
stream
ตายเลย
เลยแต่
แรกของปี
จะ
พอผม
ยัง
เอาแค่นั้น
เลิกดม
เพื่อน
พอแต่จะเชื่อไหมอ่ะ
เคแล้วไม่เคยเป็น
มันบอกว่า stream
ไม่รู้หรอก
อีกเลยครับ
แรกของปียังมีคนทักว่าโดนของเปล่าหน้าดำจังเออกลับมาหน้าดำ
นั่นแหละ ผมไม่รู้หรอกแต่ว่าที่เล่าไปก็ใครที่เคยเจอเหตุการณ์พวกนี้ก็น่าจะเชื่อแหละแต่ถ้าใครไม่เคยเจอก็ต้องก็ลองต้องลองเจอก่อนนะถึงจะเข้าใจเพราะว่าผมก็ไม่เคยเจอเหมือนกันผมก็ไม่เคยเชื่อจนเจอกับตัวเองเจอกับบ้านตัวเองด้วย
ลืมกันยัง
เฮ้ยขอบคุณครับพักจิราผมครับเอ้ยมาแล้ว
เฮโกสเลยพี่คิง
คนเนี้ยเฮียเขาเป็นเขาเป็นเขาเป็นซอโดโดให้ผมมาหมื่นหนึ่งเมื่อวานแล้วก็คำละห้าร้อยคำละพันอะ
ตอนไหน เขาเอ้ย เขาโดนให้คนมีเมียแล้วเหรอ
อะไรไม่ม
มียังเพื่อนี
พี่โดบอกเรื่องบ้านน้องหลายรอบ
ไอ้เฮียที่พูดไปเรื่อยอีกแล้ว
เอา
แล้ว
โอ้
ไม่รู้
น้องไม่อ่านพี่ทำรายการพวกนี้
มียังนี่เพื่อนเมีย
ไม่มีพี่โดนบอกเรื่องบ้านน้องหลายรอบแล้วน้องไม่อ่านพี่ทำรายการพวกนี้อยู่พี่โดบอกน้องเรื่องบ้านน้องน้อง
อยู่
อันนี้พาหลอนเลยกันนะพาหลอน
หลาย
<laughs> อันนี้พาหลอนนะ
เออจริงๆครับคงครับเออเพื่อนมึงลองหาคลิปมาดิมันจะได้เชื่อมันกูกูก็ยังงงอะกูอยากเห็นตัวกูเหมือนกันแต่กูอะอยากเห็น
คือกล้องต้องลองดูว่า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 มันเสียไหมตรงนั้นอะแต่ก็อย่างที่บอกอะกูไม่อยากพูดแล้วไอ้เหี้ยเอาว่าเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็ก็ฟังไว้เป็นอุทาหรณ์แล้วกันว่าไปเที่ยวไหนก็ทำอะไรให้มันถูกที่ทำอะไรให้มันถูกต้องแค่นั้นเองจบหรือว่ามึงอยากลองท้าทายก็ลองดูไปโซนอีสานอะลองดูสู้ๆเด้อใครที่ลองหลักอยากลองอะจริงๆสู้ๆอย่าไปคนเดียวแล้วกัน
เอาพี่นุกมาเล่ามันจะได้เชื่อกันโอ้มันไม่จำเป็นหรอกครับแค่พี่คิงพอแล้ว
อาการหลอนไม่ใช่แบบนี้แบบนี้คืออาการเลื้อนมึงดูดิ <laughs> มึงก็ดูดิ
แถวบ้านผมมีคนหนึ่งที่เคยไปทำงานแถวกรุงเทพแล้วแกไปเยี่ยวใกล้ต้นโพอาจจนเป็นบ้าอาจจนไปขอขมาจนหายเรื่องนี้ผมก็เชื่อมีคนพิมพ์
เออก็ต้องบอกก่อนว่าเรื่องพวกนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นกับใครง่ายๆเว้ยมันหลายมันต้องหลายปัจจัยด้วยมันหลายปัจจัย